ถ้าเราอายุ ยี่สิบ สามสิบ แล้วยังไม่เก็บเงินเกษียณต้องรีบดูไว้เลยนะครับ เมืองไทยเก้าเก้าหกศูนย์ ชื่อว่าบำนาญแบบลดหย่อนได้ คือให้เรารับบำนาญยาวไปจนถึงตลอดชีวิตเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย เรามาดูตัวอย่างครับ เพศชายอายุ สามสิบห้า ปี สุขภาพแข็งแรง ซื้อแบบนี้ไปเก้าเก้าหกศูนย์ ด้วยจำนวนเงินเอาประกัน ห้าแสน บาท นี่ไม่ใช่จำนวนเงินที่เราจ่ายนะฮะ มันเป็นจำนวนเงินเอาประกันเฉยๆ แต่ว่าเงินที่เราจ่ายน่ะจะเป็นเบี้ยชำระเบี้ยประกันรายปี ปีละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ปีละนะครับปีละ สองหมื่นเก้าพัน เอง เขาอายุ สามสิบห้า เนี่ยเขาออมเงินไปถึงเกษียณถึงอายุ ห้าสิบเก้า ยี่สิบห้า ปี เป็นจำนวนเงิน เจ็ดแสน กว่าบาท พอตอนเขาอายุ หกสิบ จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเนี่ย รับเงินบำนาญปีละ หกหมื่น บาท รวมเป็น สองล้านสี่ นะครับ ก็คือออมไป เจ็ดแสน กว่า แต่ว่าได้รับบำนาญมาถึง สองล้านสี่แสน นี่ยังไม่รวมกับภาษีที่เขาประหยัดไปได้นะ สมมติว่าฐานภาษีเขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาได้ภาษีกลับประมาณปีละ หกพัน กว่าบาท อนาคตเงินเดือนเขาเพิ่มฐานภาษีเพิ่มก็ประหยัดภาษีไปได้มหาศาลเลยครับ คูณไป ยี่สิบห้า ปีที่เขาชำระเบี้ยไปก็เป็นหลายแสนเลย และที่สำคัญขึ้นชื่อว่าเป็นประกันชีวิตก็ได้คุ้มครองชีวิตได้กองทุนฌาปนกิจกองทุนมรดกสินไหมมรณกรรมด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระหว่างที่เราออมเงินก่อนรับบำนาญ ถ้าเป็นอะไรไปในปีแรกนะครับ เพิ่งส่งไปแค่ สองหมื่นเก้าพัน แต่ว่าบริษัทให้กลับมา ห้าแสน บาทตามทุนเอาประกันเลย เราจะกำหนดทุนกี่แสนกี่ล้านก็ได้ รับบำนาญไปแล้วนะครับ ใน สิบ ปีหลังรับบำนาญไปแล้วการันตีเงินบำนาญให้ด้วย รับรองเงินบำนาญได้มูลค่าณขณะนั้นในกรมธรรม์ยิ่งอายุน้อยเท่าไหร่นะครับ เบี้ยประกันยิ่งต่ำเท่านั้น ฉะนั้นอายุ ยี่สิบ สามสิบ เริ่มเลยครับ เพราะเขาให้เริ่มทำได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ถึง ห้าสิบห้า ถ้าใครอายุ สี่สิบ กว่าแล้วยังไม่เริ่มเนี่ย หลังเกษียณน่ะต้องคิดดูนะว่าอาจจะต้องทำงานต่อไปหรือว่ารับเงินช่วยรัฐบาลหรือรอให้ลูกหลานเลี้ยงเรา ถ้าเราไม่เริ่มเก็บเงินตอนนี้ และที่สำคัญไม่มีมรดกเงินคุ้มครองชีวิตให้ครอบครัวเราด้วย